การแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์เป็นการแข่งขันในกลุ่ม F นัดแรก ระหว่างช้างศึกทีมชาติไทย ทีมอันดับ 113 ของโลก ลงสนามพบกับคีร์กิสถาน ทีมอันดับ 98 ของโลก เกมนี้มาซาทาดะ อิชิอิ วางเกมรุกเป็นสุภโชคสารชาติ ศุภชัยใจเด็ด สุพนัทเหมือนตา และบดินทร์ผาลา ผลการแข่งขันปรากฏว่าเริ่มเกมมาเพียงแค่ 14 นาที สุภโชคสารชาติ ยิงจังหวะแรกชนเสา ก่อนที่ศุภชัยใจเด็ดจะตามซ้ำเข้าไปแต่ VAR จับเป็นล้ำหน้า ต่อมาในนาทีที่ 22 สุพนัทเหมือนตาได้โอกาสหลุดเดี่ยว ก่อนจะซัดด้วยขวาบอลชนคานพลาดการทำประตูไปอย่างน่าเสียดาย ต่อมาในนาทีที่ 26 ศุภชัยใจเด็ดตามซ้ำเข้าไปให้ทีมชาติไทยนำก่อน 1-0 และเป็นประตูเดียวในครึ่งแรก ขณะที่ครึ่งหลังในนาทีที่ 48 ศุภชัยใจเด็ดคนเดิม ตามซ้ำเข้าไปอีก ให้ทีมชาติไทยนำห่างเป็น 2-0 หลังจากนั้นไม่มีประตูเพิ่มจบเกมทีมชาติไทยเอาชนะไปได้ 2-0 พร้อมคว้า 3 คะแนนแรกได้สำเร็จ และถือเป็นการชนะนัดแรกในศึกเอเชียนคัพครั้งที่ 23 เป็นครั้งแรก หลังจากที่เคยเข้าร่วมมา 7 ครั้ง ขณะที่หลังจบเกมการแข่งขัน อิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย เปิดใจว่าเกมแรกเป็นเกมที่ยากเสมอ แต่ว่าเราสามารถเก็บ 3 คะแนนแรกได้ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจ หลังจากเข้ามารับหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ก็พยายามเรียกนักเตะเป็นกลุ่มเป็นก้อน ที่เคยเล่นด้วยกันมาให้มากที่สุด และทำงานร่วมกันมาก่อน ซึ่งมีส่วนสำคัญที่ทำให้เราเก็บชัยชนะได้ในเกมนี้สำหรับโปรแกรมทีมชาติไทยนัดต่อไปจะลงสนามทำการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายกลุ่ม F ในนัดที่ 2 พบกับทีมชาติโอมานในวันที่ 21 มกราคมนี้ เวลา 23:30 น.ตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทาง PPTV HD และ T-Sport 7